ครับ วันนี้กรมประมงจังหวัดลำปาง มาแจกอาหารปลาดุก พร้อมไก่แจกให้กระซังนะครับ ชาวตำบลบ้านสา หมู่บ้านละสามสี่คนนะครับ คนละหกกระสอบนะครับ
หันหมดก่อ
หันหมดเลยค่ะหัวหน้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
อันน้องขยับมา ยิ้มตัวก็ได้ครับ โครงการตี้ว่าจ้วยเหลือผู้ประสบภัยของปี๋ 67 เนาะ ปี๋ตี้แล้วเนาะ ตี้เฮาน้ำท่วม แต่ต้องตี้บ่ได้ฮับก๋านจ้วยเหลือ หรือว่าบ่ได้ขึ้นทะเบียน ก็จะบ่ได้มาฮับในวันนี้นะครับเนาะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งตี้เฮาเอามาแจกหื้อต๋ามโครงก๋านก็คือ นึ่งก็มีอาหารเม็ดน้อยตั๋วนี้เนาะ จะเป๋นอาหารเม็ดน้อยเอาไว้หื้อปลาดุกเนาะ คนละหนึ่งกระสอบนะครับ แล้วก็จะมีอาหารเม็ดก๋างคนละห้ากระสอบนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ หกกระสอบเนาะ ตี้เฮาจะได้ต่อคนนะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับ จะมีกระชังบกนะครับ ขนาด 3 คูณ 5 อันนี้คือหื้อเฮาไปก๋างก่อนเอาเนาะ วิธีก๋างก็คือเฮาสามารถผ่อในอัน เปิ้นเรียกว่าหยังนะ ผ่อในยูทูบ เพื่อที่จะมาเอาลูกป๋านะครับเนาะ ลูกป๋านี่ก็คือจะเป๋นปลาดุกนะครับเนาะ จะแจกลูกปลาดุกแหมคนละ 800 ตั๋วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาไปเถิงเฮาก็เอาไปก๋างกระชังก่อน เอาน้ำใส่ก่อนเนาะ เอาน้ำใส่ก่อนนะครับ แล้ววันตี้ 27 เวลาจะใดเนี่ย เดี๋ยวผมจะโทรไปประสานแหมกำนึ่งเนาะ อาจจะประสานไปตางผู้ใหญ่บ้านเนาะ สถานตี้แจกก็น่าจะเป๋นตางนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าหอประชุมเปิ้นบ่ว่างก็ เดี๋ยวก็จะว่ากั๋นแหมกำนึ่ง ไปว่ากั๋นแหมกำนึ่งนะครับเนาะ ปลาดุกคนละ 800 ตั๋วนะครับเนาะ ปลาดุกคนละ 800 ตั๋วครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ตวยเนาะ ถ้าใผตี้มีบ่อป๋านะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของน้ำท่วม หื้อเปิ้นมาขึ้นทะเบียนกับผมตวยเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย ทะเบียนของประมงจะมีอายุ 3 ปี๋นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งจ้วยมาปรับปรุงทะเบียนกับผมตวย เพราะว่าผมบ่อยากทำคนเดียว <laughs> ทำไปมั่วๆ เดี๋ยวข้อมูลผิดข้อมูลถูกนะครับเนาะ จ้วยมาปรับปรุงทะเบียนหื้อผมกำ เพราะว่าต๋อนเนี้ยมันเริ่มเข้า ฤดูฝนละ เดี๋ยวน้ำมันก็จะมาแหมนะครับเนาะ แต่ถามว่าดีก่อ ประมงเอามาแจกอี้ บ่ดีครับ ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมแหม ความเสียหายตี้ว่าป่าเฮาหลุดลอดออกไปอะ มันมีความเสียหายนักกว่านี้เนาะ บ่อยากหื้อมันน้ำท่วมนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป๋นวิธีก๋านตี้ว่าเยียวยาเนาะ คือตี้เปิ้นแจกปลาดุกเนี่ย เพราะว่านึ่ง หื้อเฮาเลี้ยงในกระชังบกนะครับ ถ้าเฮาเอาไปปล่อยในหลุมป๋า เปิ้นก็กั๋วว่าน้ำมันจะท่วมแหม เปิ้นก็เลยแจกกระชังบกมาหื้อเฮาเลี้ยงบนบกนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของโครงการก็เสริมสร้างอาชีพกั๋นต่อไปนะครับ ท่าน ผอ. มีอะหยังจะอู้ก่อครับ ในเรื่องของส่งเสริมอาชีพ
ดี โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเนาะ แต่ว่าน้ำคงไม่ท่วมหรอกเนาะ แต่มีโอกาส โอกาสมันก็เป็นไปได้ ครับ เพราะเดี๋ยวน้ำมันเริ่มมา แต่ว่าปีที่แล้วบอกมันท่วม แต่มันท่วมได้เสียหายไหม
อย่างของคุณยายเนี่ยคือท่วมมิด
เรียบร้อย ลอยไปกับน้ำหมดแล้ว ลอย ป่าไปเลย
ครับ
ของคนอื่นๆ แล้วค่ะ
เหมือนกันนะกัน
ของคนอื่นนี่ก็ส่วนมากจะ
เหมือนกันหมดอะ ปีที่ผ่านมาน้ำมันเยอะ
ท่วมตี้นาแล้วก็เหมือนกับท่วมแบบเป๋นวันเลยอะ อย่างของป้อเปิ้นนะ ของป้อเปิ้นอยู่อันบ้านนี่ก็บอก เมืองไม้เนาะ อันนี้ก็แต่ฝั่งขอบบ่อขุดนะครับ แต่เขาก็ช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง
ไปเลี้ยงใหม่
ครับ นี่เปิ้นก็ซ่อมแซมเองนะครับ
เป็นบ่อดิน
บ่อดิน ใช่ น้ำมัน
อันนี้เขาจะไปก๋างข้างใน
อันนี้ก็ครับ เป๋นกระชังบกก็เอาไปก๋างพื้นตี้ตี้ว่าอยู่ใก้ๆ บ้านเนาะ อยู่ใก้ๆ บ้าน ทำขอกมันเนี่ยนะ ทำขอก
แต่ว่าเขาก็ทำในน้ำ
บนบกครับ บน
พื้นดินเนี่ยเลย
พื้นดินเลย
อ๋อ อันนี้อยากเห็น แล้วเคยเห็นแต่กระชังที่มันอยู่ใน
อยู่ในน้ำ
เออ แบบอยู่ในน้ำ
แต่นี่จะอยู่บนบก
อย่างนี้น่าจะไม่มี
ไม่ต้องลง ครับ เลี้ยงในนี้ยันโตเลย ไม่ต้องลงสระ
ปลาดุก ถ้าป๋าใหญ่แล้วก็จวนป้อเปิ้นไปแอ่วเข้าบ้านตวยเนาะ
เดี๋ยวถ้าจะได้ก็จะถ่ายลงไป
ไม่ต้องลงเลย จะจับกินได้เลย เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกันอย่างนี้นะ ทางอีสานเขาเลี้ยงกันว่า อีสานไม่มีน้ำ ใช่ไหม เพราะว่านี่มัน
ก็สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเนาะ เขาเอาต๋ามนี่เลยบ่ หยิบของใผของมันเลยบ่ น่าจะครบทุกคนเหมือนกั๋นครับ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวไปแจ้งมาตี้ผม
เจาะไม่ได้
ผมจะ
เจาะพลาสติกก็พังหมด
จะหื้อเปิ้นเคลมหื้อ แต่ถามว่าถ้ามันมีฮอยน้อยเดียวเนี่ย เดี๋ยวเขาหาอย่างมาแปะเอาก็ได้เนาะ
คือมันเลี้ยง
เพราะว่าถ้ารอเคลมเนี่ย บางเตื้อมันเป๋นเดือนน่ะ เขาบ่ได้เลี้ยงสักเตื้อเนาะ ครับผม ในกรณีตี้เคลมเนี่ยมันจะต้องนักเนี่ย
น้ำใสเลย น้ำใส แล้วมันไม่มีหายลงสระนี่มันคนมุดกินมันไหนหาย อันนี้มันเห็น
ลองพอนะครับ ของป้อเนาะ ของป้อนี่เนาะ ของป้อนี่ จองนี่ ของป้อจองนี่เนาะ นะ เดี๋ยวผมจะเช็คละ อันนี้เช็คต๋ามนี่เลยเนาะ
ดูให้ครบนะครับ น่าจะครบอะ ครบเลย หกกระสอบ สีชมพูห้า สีส้มหนึ่ง กระชังคนละใบ
ครั้งแรกเลยครับ
อันนี้มันเล็กๆ มันเล็กก็คืออนุบาลไปก่อน ค่อยๆ ให้ ไม่ต้องให้
ชาวบ้านก็ขอขอบคุณชาวประมงลำปางที่ได้มาช่วยเหลืออาหารและกระชังนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ใจเย็นๆ หีบฮอดไปที่ไหน